ขอเรียนเชิญทุกท่านมาใช้บริการ ตู้น้ำดื่มสะอาดบริการประชาชนที่ติดตั้งขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวก และส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้กับชุมชนของเรา ตู้น้ำดื่มของเราผลิตจากระบบกรองที่ทันสมัย ได้มาตรฐานและสะอาดปลอดภัย สามารถดื่มได้ทันทีทำให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่าน้ำดื่มที่ได้รับปราศจากสิ่งเจือปนและสารเคมีที่เป็นอันตราย
การใช้บริการตู้น้ำดื่มสะอาดนี้จะช่วยให้ทุกท่านเข้าถึงน้ำดื่มคุณภาพสูงในราคาประหยัด และลดค่าใช้จ่าย เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องชาวบ้านจะให้ความสนใจและมาใช้บริการตู้น้ำดื่มสะอาดนี้กันอย่างทั่วถึง เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว ขอขอบคุณค่ะ
ขอเชิญชวนชาวอำเภอเลาขวัญ ทุกท่านมาใช้บริการ ตู้กดน้ำดื่มฟรีสำหรับประชาชนที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาเลาขวัญนะคะ บริการนี้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวก และมอบน้ำดื่มสะอาดให้แก่ทุกท่าน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ